คืนนี้อย่ากระพริบตา แม้เพียงเสี้ยววินาที เพราะผมจะพาคุณย้อนกลับไปยังคดีที่สะเทือนทั้งโลก เมื่อความงามที่ถูกตัดขาด และเงาที่ไม่มีวันหลับ Black Dahlia หญิงสาวผู้กลายเป็นตำนานแห่งเมืองเทวดา เรื่องจริงที่ความสวยถูกแปลเป็นความสยอง ในเรื่องราวที่มีชื่อว่า เรื่องจริงสุดหลอน Black Dahlia ความงามที่ถูกผ่าเป็นสองส่วน ถ้าคุณรู้สึกหลอนเหมือนผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง สตอรี่มีเรื่องเล่าไว้นะครับ เพราะทุกครั้งที่คุณกดติดตาม คือแรงใจให้ผมนำเรื่องจริงที่น่าขนหัวลุก มาบอกเล่าให้คุณฟังอีกในคืนถัดไปครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม ตอนที่หนึ่ง เงาดำเหนือดอกดาเลีย คืนนี้อย่ามองเงาสะท้อนในกระจก หากคุณยังไม่พร้อมจะเห็นบางสิ่งที่ยืนอยู่ด้านหลัง ยินดีต้อนรับสู่คดีจริงอันเลื่องลือ Black Dahlia ที่ทุกลมหายใจอาจถูกแลกด้วยความลับของเมืองเทวดา ค่ำลอสแอนเจลิส มกราคม คศ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หมอกบางปกคลุมแสงนีออน จนถนนดูเย็นชา ดอกดาเลียสีดำ ดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริง กลับถูกใช้เรียกหญิงสาวผมดำ ผู้รักชุดดำ และรอยยิ้มละมุน เธอชื่อเอลิซาเบธ ชอตผู้ตามหาความฝันในเมืองภาพยนตร์ แต่รุ่งสางวันหนึ่ง ความฝันนั้นถูกตัดขาดด้วยเงามืดที่ไม่มีใครเห็นมา ข่าวลือวิ่งเร็วยิ่งกว่าสายลม ร่างของเธอถูกพบที่แปลงหญ้ารกร้าง ย่านลีมาดพาร์ค ถูกผ่า ท่อนล่างออกจากเอว อย่างแม่นยำ ราวมือคนกรีดภาพยนตร์ให้ขาดกลางเฟรม ตำรวจนครลอสแอนเจลิส ปิดถนนตั้งแต่เช้า ผู้คนล้อมวงซุบซิบ บางว่าคือพิธีกรรม บางว่าเป็นฝีมือฆาตกรผู้คลั่งชื่อเสียง เอกสารถูกถ่ายสำเนาไปยัง Federal Bureau of Investigation เอฟ บี ไอ และชื่อ Black Dahlia เริ่มฝังแน่นในหน้าประวัติศาสตร์คดีสะเทือนขวัญ แต่เหนือเสียงไซเรนมีบางอย่างเงียบงันกว่า เงาที่ชอบยืนหลังกระจกในห้องสืบสวน นักสืบหนุ่มเล่าว่าเห็นก่อบัวในแจกันสั่นไหวโดยไร้ลม ทุกครั้งที่มีคนเอ่ยชื่อเธอ อากาศก็หนาวลงครึ่งองศา เหมือนวิญญาณกำลังยื่นหน้าแนบกระจกเพื่อฟัง ผู้รู้ทางไสยศาสตร์เตือนว่า เมื่อความอยุติธรรมยังไม่ถูกชำระ วิญญาณจะวนเวียนตรงจุดที่ความจริงถูกซ่อน และคดีนี้จนถึงวันนี้ยังไร้ผู้รับผิด กลางแฟ้มเอกสารที่สุมอยู่ มีจดหมายตัดตัวอักษรจากหนังสือพิมพ์ ส่งถึงสถานีตำรวจ อวดอ้างรู้เห็นเบาะแส ใครบางคนกำลังสนทนากับโลกผ่านเงามืด ไม่ใช่เพื่อสารภาพ แต่เพื่อเล่นเกม ผู้เล่านิทานสยองจริงจัง อย่างเราจึงต้องเริ่มจากคืนแรกนั้น เสียงรองเท้าส้นสูงของเอลิซาเบธเคาะจังหวะบนฟุตบาท ถนนแฟร์แฟกซ์ยังไม่หลับ ไฟนีออนเขียนคำว่าดาราบนผิวน้ำขัง เธอหยุดมองเงาตัวเอง และเงาอีกเงาหนึ่ง ทับอยู่ด้านหลัง เพียงแวบเดียว หลายสิบปีผ่าน คำตอบถูกซ่อนในชั้นฝุ่นของเมือง ภาพถ่ายขาวดำยังคงบาดตา เช่นเดียวกับวิญญาณที่ยังรอคำยืนยันว่า ฉันไม่ใช่ข่าว ฉันคือคน คืนนี้เราจะเริ่มถักร้อยเส้นทางตั้งแต่ก้าวแรกของเธอ ก่อนที่เสียงนั้น เสียงที่ไม่มีเจ้าของ จะกระซิบว่า ความลับของทุ่งหญ้ารกร้าง ไม่เคยรกร้างจริงเลย
ตอนที่ สอง เส้นทางสุดท้ายของหญิงสาวในชุดดำ เอลิซาเบธ ชอร์ต จากเด็กหญิงเมืองเล็กในแมสซาชูเซตส์ สู่หญิงสาวผู้ใฝ่ฝันจะเป็นนักแสดง เธอเดินทางข้ามประเทศด้วยหัวใจที่เชื่อในแสงของฮอลลีวูด แต่ในเมืองที่แสงสว่างเจิดจ้าเกินไป เงามืดก็เข้มข้นตามไปด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เอลิซาเบธมาถึงแคลิฟอร์เนีย เธอพักอาศัยตามอพาร์ตเมนต์ราคาถูก เปลี่ยนที่อยู่บ่อย ราวกับมีบางสิ่งตามติด ทุกคนจำได้ว่าเธอมักแต่งกายด้วยชุดดำ สวมรองเท้าส้นสูง และทาลิปสติกสีแดงสด Black Dahlia จึงกลายเป็นชื่อที่เพื่อนๆ และชายหนุ่มเรียกเธอด้วย ทั้งเสน่ห์และความลึกลับ เธอเคยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ เคยคบกับทหารอเมริกัน และเคยมีข่าวลือว่าจะเข้าร่วมถ่ายภาพยนตร์ แต่ไม่มีสิ่งใดเป็นจริง เธอมักพูดว่า ฉันจะได้เป็นดาราแน่ ๆ ด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ทั้งที่ในกระเป๋าเหลือเพียงเศษเงินไม่กี่เซน คืนวันที่ เก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอปรากฏตัวครั้งสุดท้ายที่บิลมอร์โฮเทลกลางเมืองลอสแอนเจลิส มีพยานเห็นเธอนั่งรอชายคนหนึ่งในล็อบบี้จนดึก ก่อนจะเดินออกไปพร้อมรอยยิ้มเศร้า ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยหลังจากนั้น หนึ่งสัปดาห์ต่อมา มีเด็กเล็กสองคนเดินเล่นในย่านลีมาร์ทพาร์ค พบบางสิ่งขาวซีด วางอยู่ในหญ้าแห้ง พวกเขานึกว่าเป็นหุ่นโชว์ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ ความเงียบของเช้าวันนั้น แตกกระจายด้วยเสียงกรีดร้อง ร่างนั้นคือเอลิซาเบธชอร์ตถูกจัดวางอย่างแปลกประหลาด ราวกับผลงานศิลปะที่ถูกสร้างด้วยความวิปริต ความแม่นยำของการผ่าตัดทำให้ตำรวจเชื่อว่าฆาตกรต้องมีความรู้ทางการแพทย์ และจุดเริ่มต้นของเกมแห่งเงาก็เพิ่งเริ่มขึ้น ในแฟ้มรายงาน เอฟ บี ไอ ระบุว่ามีชายหลายสิบคนถูกสอบปากคำ บางคนเป็นหมอ บางคนเป็นทหาร บางคนเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่หลงใหลในความงามของความตาย ไม่มีใครยอมรับ ทุกคนมีคำแก้ตัว แต่ทุกคนล้วนมีแววตาซ่อนบางอย่างไว้ข้างใน กลางคืนที่ถนนแฟร์แฟกซ์ยังคงมีคนเล่าว่าเห็นหญิงสาวในชุดดำเดินข้ามทางม้าลาย โดยไม่มีรถสักคันหยุด เสียงส้นสูงก้องในหมอก และหายไปเมื่อแสงนีออนดับวูบ เธอแค่ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอ มีคนกระซิบเช่นนั้น
ตอนที่ สาม จดหมายจากเงามืด หลังการพบศพเอลิซาเบธชอร์ตเพียงไม่กี่วัน ตำรวจลอสแอนเจลิสได้รับจดหมายประหลาด ตัวอักษรถูกตัดมาจากหนังสือพิมพ์ แล้วแปะเรียงกันเป็นประโยค ข้าจะมอบหลักฐานทั้งหมด คืนให้ในไม่ช้า ไม่มีลายเซ็น ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ท้ายซองมีลายนิ้วมือที่เลอะคราบเลือด ซองนั้นถูกส่งไปถึงสถานีตำรวจ โดยใช้ชื่อ The Black Dahlia Avenger ผู้ล้างแค้นแห่งดาเลียดำ มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเกมแมวจับหนู ระหว่างฆาตกรกับผู้สืบสวน เอฟ บี ไอ ถูกเรียกเข้ามาช่วยอย่างเร่งด่วน แต่แทนที่จะได้เบาะแสที่ชัดเจน กลับได้เพียงความสยองที่ค่อยๆ คลี่ออก เหมือนกลีบดอกไม้ต้องคำสาป ไม่กี่วันต่อมา ซองอีกใบมาถึงในลักษณะเดียวกัน ภายในมีบัตรประจำตัวของเอลิซาเบธชอร์ต ใบสูติบัตร และสมุดโทรศัพท์ฉีกขาดครึ่งเล่ม พร้อมข้อความ ของที่เธอจะไม่ต้องการอีกแล้ว ตำรวจเชื่อว่าฆาตกรต้องการย้ำเตือนว่า เขายังอยู่เหนือเกม และเหนือชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง สื่อมวลชนในยุคนั้นตื่นเต้นราวคลั่ง หนังสือพิมพ์พาดหัวว่า Black Dahlia Killer Tease the Police ภาพศพเอลิซาเบธถูกเผยแพร่อย่างโหดร้าย ขณะครอบครัวของเธอในบอสตันแทบล้มทั้งยืน ทุกวันจดหมายใหม่ยังคงหลั่งไหลเข้าไปที่สถานีตำรวจ บางอ้างเป็นฆาตกร บางบอกว่าฝันเห็นเธอมาหาในความฝัน ทุกข้อความเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวทางจิตใจ นักสืบประจำคดีเล่าว่า ทุกคืนที่เขาเปิดแฟ้ม Black Dahlia ในห้องสืบสวน อุณหภูมิจะลดลงอย่างไม่มีเหตุผล บางครั้งเครื่องพิมพ์ดีดจะขยับคันโยกเอง ราวกับมีใครมากด เขาเริ่มได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ ลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นเดียวกับที่พยานเคยบอกว่าเอลิซาเบธใช้ จดหมายสุดท้ายที่มาถึงมีเพียงประโยคเดียว ฉันอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด จากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง แต่ในเงามืดของเมืองเทวดา เสียงฝีเท้าบางคู่ยังดังอยู่เสมอในตรอกเปลี่ยวตอนตีสาม เหมือนมีใครกำลังส่งจดหมายฉบับใหม่ เพียงแต่ผู้รับอาจเป็นคุณ
ตอนที่ สี่ ใต้แสงไฟแห่งการสารภาพ หลังจากการส่งจดหมายปริศนา เอฟ บี ไอ และตำรวจนครลอสแอนเจลิสเริ่มไล่รายชื่อผู้ต้องสงสัยมากกว่าร้อยคนในแฟ้ม Black Dahlia Files แต่ละคนมีทั้งแพทย์ ทหาร และชายหนุ่มจากวงการบันเทิง บางคนอ้างว่ารู้จักเอลิซาเบธชอร์ตเป็นการส่วนตัว บางคนถึงขั้นสารภาพว่าเป็นฆาตกร แต่ไม่มีใครพูดเหมือนกันเลยสักคน หนึ่งในผู้ต้องสงสัยชื่อว่ามาร์คแฮนเซน เจ้าของไนท์คลับที่เอลิซาเบธเคยทำงาน เขาเป็นชายมีเสน่ห์ทว่ามีด้านมืดที่ซ่อนอยู่ เขาเคยให้เธอพักอาศัยในบ้านของตน แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอถูกไล่ออกโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน ตำรวจพบว่าสมุดโทรศัพท์ที่ถูกส่งมากับจดหมายลึกลับ มีชื่อของเขาอยู่ในนั้นด้วย
ในห้องสอบสวน มาร์คนั่งอยู่ใต้แสงไฟสีขาวสว่างจ้า เขาจ้องภาพถ่ายของเอลิซาเบธอยู่นาน ก่อนจะพูดช้าๆว่า เธอสวยมาก สวยจนผมว่าใครบางคนอาจอยากเก็บเธอไว้ตลอดไป แต่เมื่อถามถึงคืนวันที่ เก้า มกราคม เขาเพียงยิ้มจางๆ แล้วเงียบไป เสียงเครื่องพิมพ์ดีดบันทึกคำตอบที่ไม่ชัดเจน และความเงียบอันหนักอึ้งในห้องนั้น นักสืบอีกคนกล่าวว่า มีชายอีกคนหนึ่ง ชื่อโรเบิร์ตแมนลี่ คนขับรถที่พาเอลิซาเบธมาทิ้งไว้ที่โรงแรมบิลสมอร์ เขายอมรับว่าเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอยังมีชีวิต แต่เขายืนยันว่าไม่ได้ฆ่าเธอ ผมแค่ส่งเธอมาตามคำขอ เธอบอกว่าจะพบใครบางคน หลายคนเริ่มสงสัยว่าเอลิซาเบธรู้จักฆาตกรของตัวเองดี บางทีอาจเป็นคนที่เธอไว้วางใจที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้คดีนี้หลอนกว่าที่คิด คือทุกคนที่ถูกสอบปากคำต่างเริ่มฝันเห็นเธอ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ บันทึกไว้ว่า เขาฝันเห็นหญิงสาวในชุดดำมายืนอยู่หลังเก้าอี้สอบสวน ทุกครั้งที่เปิดไฟในห้อง แสงจะสะท้อนในกระจก เป็นใบหน้าของเธอที่มีรอยยิ้มเศร้าๆ บางครั้งเขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบจากมุมมืดของห้อง ฉันยังอยู่ตรงนี้ อย่าปล่อยให้เขาหนีไป แต่จนถึงตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่า เขาที่เอลิซาเบธหมายถึงคือใคร
ตอนที่ ห้า หมอปีศาจแห่งลอสแอนเจลิส หลังจากการสอบสวนชายหลายสิบคนผ่านไป คดี Black Dahlia เริ่มพุ่งเป้ายังชื่อหนึ่ง ดรจอร์จฮอตเดล แพทย์ผู้มีชื่อเสียงในแวดวงศิลปะและสังคมชั้นสูงแห่งลอสแอนเจลิส แต่เบื้องหลังชีวิตหรูหราในคฤหาสน์หลังใหญ่ย่านฟรังคลินเอเวนิวกลับซ่อนกลิ่นอับของบางสิ่งที่เน่าเปื่อย ตำรวจเริ่มให้ความสนใจ หลังจากมีผู้หญิงคนหนึ่งให้การว่า เคยได้ยินเสียงกรีดร้องจากบ้านของดรฮอตเดลในค่ำคืนหนึ่งของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และเห็นหญิงสาวผมดำวิ่งหนีออกมาโดยมีคราบเลือดติดชุด ชายแพทย์ผู้สูงศักดิ์ถูกเรียกมาสอบ แต่เขาเพียงยิ้มเย็นๆ และตอบว่า บ้านของผมเต็มไปด้วยงานศิลปะ ไม่ใช่ศพ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ รูปถ่ายที่พบในคฤหาสน์หลังนั้น ภาพถ่ายหญิงสาวหลายคนในท่วงท่าแปลกตา แสงเงาจัดเหมือนงานศิลปะเหนือริน หนึ่งในนั้นคล้ายเอลิซาเบธชอร์ตอย่างมาก จนนักสืบต้องนิ่งไปชั่วขณะ เอฟ บี ไอ เริ่มเฝ้าระวังบ้านหลังนี้อย่างลับๆ พวกเขาติดตั้งไมโครโฟนไว้ทั่วบริเวณในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หลังเหตุการณ์ไม่กี่ปี เสียงที่ถูกบันทึกไว้มีบางช่วงที่ได้ยินชายคนหนึ่งพูดว่า สมมุติว่าฉันฆ่าเธอจริง จะมีใครทำอะไรได้ไหม เสียงหัวเราะเบาๆตามมา ก่อนที่เทปจะขาดหายไปในเสียงคลื่นรบกวน
แม้หลักฐานทั้งหมดจะเต็มไปด้วยเงื่อนงำ แต่ไม่มีใครสามารถเอาผิดเขาได้โดยตรง เพราะเทปบันทึกเสียงถือว่าไม่ชัดเจนพอในชั้นศาล และดรฮอตเดลก็หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมดอย่างง่ายดาย ก่อนจะหนีออกนอกประเทศไป หลังจากนั้นไม่นาน บ้านหลังนั้นถูกขายทิ้ง ไม่มีใครอยากอยู่ เพราะเสียงมีดขูดโต๊ะผ่าตัด มักดังขึ้นทุกคืนตอนตีสาม และบางครั้งมีกลิ่นน้ำยาฟอร์มาลีนลอยออกมาจากท่อระบายน้ำ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย หลายสิบปีต่อมา ลูกชายของเขา อดีตตำรวจสืบสวน ออกมาเปิดเผยว่า ผมเชื่อว่าพ่อผมคือฆาตกร Black Dahlia เขาอ้างว่าพบหลักฐานในบันทึกเก่าของบิดา ทั้งภาพถ่ายหญิงสาวที่คล้ายเอลิซาเบธและแผนที่ที่วงจุดไว้ตรงที่พบศพอย่างแม่นยำ บางความจริงถูกปิดฝังใต้บ้านหลังนั้น และใต้ดินยังอาจมีบางสิ่งที่รอวันถูกขุดพบ
ตอนที่ หก บ้านที่ไม่หลับแห่งฟรังคลินเอเวนิว หลังจากดรจอร์จฮอตเดลหนีออกนอกประเทศ คฤหาสน์หลังใหญ่บนถนนฟรังคลินเอเวนิวก็ถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่กลางเมืองลอสแองเจลิส บ้านทรงสเปนที่เคยเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงหรู กลับกลายเป็นเงามืดของความลับ ทุกคนในละแวกนั้นเรียกมันว่าบ้านที่ไม่หลับ เพราะไม่ว่ากี่ทุ่ม หน้าต่างบางบานยังคงมีแสงไฟสลัวสลัวๆลอยวูบขึ้นมาเอง เจ้าของบ้านคนใหม่ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ให้การว่าเขามักได้ยินเสียง กรีดร้อจากห้องใต้ดินตอนตีสามทั้งที่บ้านไม่มีใครอยู่ และทุกครั้งที่เขาลงไปตรวจ กลับได้กลิ่นฟอร์มาลีน ผสมกลิ่นเลือดจางๆ โชยขึ้นจากผืนไม้ พอเปิดไฟกลับเห็นรอยเปื้อนคล้ายของเหลวเก่าซึมอยู่ใต้แผ่นพื้น ราวกับมีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่าง วันหนึ่งขณะปรับปรุงห้องใต้ดิน ช่างก่อสร้างพบช่องลับ หลังผนังซีเมนต์ ภายในมีเศษอุปกรณ์แพทย์สนิมขระ ขวดสารเคมีที่มีฉลากลบเลือน และเศษฟิล์มถ่ายภาพถูกเก็บไว้ในกล่องเหล็ก บางภาพปรากฏใบหน้าผู้หญิงผมดำที่ถูกถ่ายจากมุมต่ำเหมือนคนหมดสติ ใบหน้าที่คล้ายเอลิซาเบธชอร์ตอย่างน่าขนหัวลุก เมื่อข่าวหลุดออกมา สื่อกลับมารุมทำข่าวอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ถูกเรียกมาสำรวจอีกหน แต่หลักฐานทั้งหมดหายไปภายในคืนเดียวหลังการตรวจสอบ ราวกับมีใครบางคนกลับมาที่บ้านหลังนั้น เพื่อเก็บสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย มีพยานกล่าวว่า เห็นเงาชายสูงในชุดสูทเก่า ปรากฏที่ระเบียงชั้นสองในคืนฝนตก พร้อมกับหญิงสาวผมดำยืนอยู่ข้างๆ ทั้งคู่ยืนเงียบมองออกไปยังถนน ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปเมื่อฝาแลบ แม้เวลาผ่านไปหลายสิบปี บ้านหลังนั้นก็ยังยืนอยู่ และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน บางคนที่ลองถ่ายภาพจากด้านนอก กล้องกลับบันทึกภาพได้เพียงแสงไฟในหน้าต่าง และเงาของหญิงสาวที่ยืนมองออกมาราวกับกำลังรอใครบางคนกลับมา
เสียงในลอสแองเจลิสยังเล่าขานมาจนทุกวันนี้ว่า บ้านฟรังคลินเอเวนิวยังไม่หลับ เพราะเจ้าของเดิมยังไม่ได้จากไป ตอนที่ เจ็ด บันทึกลับของบุตรชาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เวลากว่า ห้าสิบ ปีหลังเหตุฆาตกรรมเอลิซาเบธชอร์ต ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องเล็กๆ กลางเมืองซานฟรานซิสโก เขาชื่อ สตีฟ ฮอตเดล อดีตนักสืบของกรมตำรวจลอสแอนเจลิส และเขาคือลูกชายของดรจอร์จฮอตเดล ผู้เคยเป็นผู้ต้องสงสัยรายสำคัญในคดี Black Dahlia หลังบิดาเสียชีวิต เขาได้รับหีบเล็กเก่าใบหนึ่งจากพินัยกรรม เมื่อเปิดออก ภายในเต็มไปด้วยภาพถ่ายขาวดำ เอกสาร และสมุดบันทึกปกหนังสีเข้ม สมุดที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ในบันทึกนั้นมีข้อความลายมือบิดาเขียนไว้ด้วยถ้อยคำเย็นชา ความงามที่แท้จริง คือความเงียบหลังจากเสียงกรีดร้องสุดท้าย สตีฟเริ่มอ่านต่อไปเรื่อยๆ พบวันที่ที่ตรงกับคืนที่เอลิซาเบธหายตัวไป และคำบรรยายถึงงานศิลปะชิ้นเอกที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำทางกายวิภาค ไม่มีการระบุชื่อ แต่ทุกอย่างตรงกับคดี Black Dahlia อย่างน่าขนหัวลุก เขาจึงเริ่มสืบสวนคดีนี้ด้วยตัวเองอีกครั้ง รวบรวมพยานเก่าๆ ภาพถ่าย และบันทึกเสียงที่เคยถูก เอฟ บี ไอ บันทึกไว้ เขาพบว่าแผนผังคฤหาสน์ของบิดาเหมือนกับการจัดวางศพของเอลิซาเบธในทุ่งหญ้า ทุกองศาของร่างถูกวางตรงตามรูปแบบศิลปะซูเรียลลิซึมที่จอร์จฮอตเดลคลั่งไคล้ ในบันทึกอีกหน้าหนึ่ง เขาเขียนไว้ว่า ฉันสร้างภาพที่โลกไม่อาจลืม เธอคือผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดของฉัน สตีฟถึงกับมือสั่น เขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่ไม่อยากเชื่อ ว่าพ่อของตนคือปีศาจที่ฆ่าผู้หญิงคนนั้นจริง ๆ เขานำหลักฐานทั้งหมดไปให้สื่อและเจ้าหน้าที่ตำรวจรุ่นใหม่ พวกเขาเปิดคดีขึ้นอีกครั้งในปี สองพันสาม ผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ บางส่วนจากของกลางเก่า มีความเชื่อมโยงทางพันธุกรรม บางส่วนกับครอบครัวฮอตเดล แต่ไม่มากพอจะยืนยันได้แน่ชัด สตีฟกล่าวในรายการโทรทัศน์ว่า ผมไม่ได้อยากพิสูจน์ว่าพ่อเป็นปีศาจ แต่ผมอยากให้ดาเลียได้หลับตาอย่างสงบสักครั้ง แต่บางคืนเขายังฝันเห็นเอลิซาเบธเดินอยู่ในบ้านหลังเก่าของพ่อ เธอมองเขาและพูดเพียงว่า เขาไม่ใช่ปีศาจคนเดียวในบ้านนั้น ตอนที่ แปด ภาพที่หายไปจากฟิล์ม หลังจากสตีฟ ฮอตเดลเปิดเผยบันทึกของพ่อ ข่าวครึกโครมทั่วอเมริกา นักข่าว นักสืบ และนักจิตวิทยา ต่างขุดคุ้ยเรื่องราวของดรจอร์จฮอตเดลมากขึ้นเรื่อยๆ และในปี สองพันห้า มีผู้พบม้วนฟิล์มถ่ายภาพเก่าในร้านขายของเก่ากลางฮอลลีวูด ฟิล์มเหล่านั้นไม่ระบุเจ้าของ แต่ป้ายบนกระป๋องเขียนว่าเพียง จี เอช หนึ่ง เก้าสี่หก เมื่อฟิล์มถูกล้างออกมา ภาพที่ปรากฏทำให้ทุกคนเงียบงัน เป็นภาพหญิงสาวหลายคนถูกถ่ายในห้องที่มีฉากหลังเหมือนห้องผ่าตัด บางภาพเป็นเพียงใบหน้าที่ถูกแสงส่องครึ่งเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ หนึ่งในหญิงสาวนั้นมีใบหน้าคล้ายเอลิซาเบธชอร์ตมากจนแทบแยกไม่ออก นักถ่ายภาพฟิล์มวินเทจบอกว่า ม้วนนี้ถูกถ่ายด้วยกล้องรุ่นเดียวกับที่ฮอตเดลเคยใช้ในงานศิลปะของเขา แสงและมุมตรงกันอย่างน่าประหลาด ราวกับเป็นการเก็บภาพก่อนพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ภาพหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ บันทึกไว้ก่อนเก็บเป็นหลักฐาน แสดงให้เห็นโต๊ะโลหะที่มีเงาคนถือมีดสะท้อนอยู่ในพื้นผิว และในมุมเล็กๆของภาพ มีเงาหญิงสาวยืนมองด้วยท่าทางนิ่งสงบ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร แต่กล้องไม่ได้โกหก สตีฟ ฮอตเดลได้รับอนุญาตให้ดูฟิล์มด้วยตัวเอง เขาบอกว่าในตอนที่ฟิล์มหมุนถึงภาพสุดท้าย เขาได้ยินเสียงลมหายใจของผู้หญิง ดังขึ้นใกล้หู ทั้งที่ห้องนั้นปิดสนิท หลังภาพสุดท้ายจบลง จอฉายสว่างวาบ ปรากฏเป็นภาพเงาใบหน้าหญิงสาวในชุดดำ เพียงชั่ววินาที ก่อนที่ไฟจะดับทั้งห้อง และเมื่อเปิดไฟอีกครั้ง ฟิล์มหายไปจากเครื่องฉาย เหลือเพียงกลิ่นฟอร์มาลีนอ่อนๆในอากาศ ในรายงานของ เอฟ บี ไอ ระบุเพียงว่าของกลางสูญหายระหว่างกระบวนการตรวจสอบ แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่า ห้องเก็บหลักฐานมีกล้องวงจรปิดดับไปได้อย่างไรในเวลานั้นพอดี บางคนเชื่อว่าม้วนฟิล์มนี้คือผลงานจริงที่ดรฮอตเดลตั้งใจทิ้งไว้ให้คนค้นพบ แต่บางคนกลับเชื่อว่ามันไม่ควรถูกเปิดดูเลยตั้งแต่แรก เพราะภาพนั้นไม่ได้ถูกสร้างโดยคนมีชีวิตอีกต่อไป และทุกครั้งที่มีใครฉายภาพเหล่านั้น เสียงในเทปจะกระซิบว่า เธอยังไม่จบ ยังมีอีกเฟรมหนึ่งที่คุณยังไม่ได้เห็น ตอนที่ เก้า เงาในกระจกของความจริง หลังจากม้วนฟิล์มหายไปอย่างลึกลับ สตีฟ ฮอตเดลยังคงตามหาความจริงต่อ เขากลับไปยังบ้านแฟรงคลินเอเวนิวอีกครั้งในปี สองพันสิบ เพื่อถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับคดี Black Dahlia ทีมถ่ายทำประกอบด้วยนักสืบ นักจิตวิทยา และผู้เชี่ยวชาญด้านปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เพราะหลายคนเชื่อว่าบางสิ่งยังอาศัยอยู่ในบ้านนั้น ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไป กล้องถ่ายวิดีโอเริ่มมีสัญญาณรบกวน เสียงสั่นครืดในไมโครโฟน ดังเป็นจังหวะคล้ายเสียงหายใจ เมื่อถึงห้องใต้ดิน อุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลัน แม้เครื่องวัดจะไม่พบสาเหตุ เสียงโลหะขูดพื้นดังมาจากมุมห้อง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หนึ่งในทีมถ่ายทำเล่าว่า เขาเห็นใบหน้าผู้หญิง ปรากฏบนกระจกบานหนึ่งที่ติดอยู่กับผนังเก่า รอยยิ้มของเธอค่อยๆ ขยายกว้างจนบิดเบี้ยว แล้วหายวับไปพร้อมเสียงกระซิบว่า อย่าให้เขาหลุดพ้น เมื่อทีมกลับไปตรวจภาพในภายหลัง กลับพบว่าทุกเฟรมที่ถ่ายในห้องนั้น ไม่มีเงาสะท้อนของคนที่ถือกล้อง ทั้งที่กล้องทำงานปกติ ภาพสุดท้ายที่กล้องบันทึกไว้ก่อนดับ แสดงให้เห็นหญิงสาวในชุดดำยืนอยู่ข้างหลังสตีฟเพียงไม่กี่ก้าว เขายืนยันว่าในตอนนั้นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย สตีฟนั่งนิ่งอยู่นานในคืนเดียวกัน เขามองกระจกตรงหน้าในห้องพักโรงแรม และเห็นบางอย่างสะท้อนอยู่ข้างหลัง เงาหญิงสาวที่ค่อยๆยกมือขึ้น แตะบ่าของเขาอย่างอ่อนโยน ก่อนจะกระซิบเสียงแผ่ว ขอบคุณ แต่เขายังไม่ไปไหน วันต่อมาเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้ง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อพูดว่า บางทีคำตอบที่เราหาอาจอยู่ในกระจก ไม่ใช่ในเอกสาร และจากนั้นเขาก็ปฏิเสธจะกลับไปบ้านหลังนั้นอีก ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงที่วิเคราะห์เทปจากคืนวันนั้น อ้างว่ามีเสียงกระซิบแทรกในคลิปที่บันทึกจากห้องใต้ดิน ซึ่งเมื่อปรับความถี่ให้ช้าลง เสียงนั้นพูดเพียงคำเดียวว่าโฮดเดล แม้คดีนี้จะถูกปิดไปหลายครั้ง แต่เงาในกระจกยังคงสะท้อนกลับทุกครั้งที่มีคนเอ่ยชื่อ Black Dahlia เพราะความจริงไม่เคยตายตามเวลา มันเพียงรอให้ใครบางคนมองให้เห็น
ตอนที่ สิบ เสียงสุดท้ายของดาเลียดำ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ตาม คดี Black Dahlia กลายเป็นหนึ่งในตำนานมืดแห่งลอสแอนเจลิส เรื่องราวของหญิงสาวชื่อเอลิซาเบธชอร์ตถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งในหนัง ละคร และสารคดี แต่ไม่มีใครรู้ความจริงว่า ใครคือคนที่ฆ่าเธอ หรือเธอจากไปอย่างไรในคืนนั้น ปี สองพันยี่สิบ มีการรื้อคดีอีกครั้ง โดยทีมนักนิติวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ พวกเขาใช้เทคโนโลยี เอ ไอ วิเคราะห์ภาพถ่าย และเสียงบันทึกจากแฟ้ม เอฟ บี ไอ เก่าๆ ปรากฏว่ามีการตรวจพบ เสียงพูดที่ซ่อนอยู่ในเทปที่เคยใช้ในบ้านของดรจอร์จฮอตเดล เสียงนั้นคล้ายของผู้หญิง พูดเบาๆเพียงว่า ฉันกลัว ฉันหนาว เสียงนั้นยาวเพียง ห้า วินาที ก่อนจะถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะของผู้ชาย และสัญญาณขาดหายไปอย่างฉับพลัน แต่ข้อมูลดิจิทัล เผยว่าเสียงนี้ไม่ได้ถูกอัดไว้โดยไมโครโฟนในบ้าน หากแต่มาจากคลื่นความถี่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เหมือนเสียงของใครบางคนที่พยายามจะพูดจากอีกด้านหนึ่งของความตาย เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ นักข่าวหลายคนกลับไปยังทุ่งหญ้ารกร้างในลีมาร์ทพาร์ค ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นลานจอดรถของอาคารสำนักงาน แต่ในคืนที่มีหมอกลงหนา ผู้คนที่อาศัยแถวนั้นยังเล่าว่ามักได้ยินเสียงส้นสูงกระทบพื้นยามเที่ยงคืน และกลิ่นน้ำหอมเก่าลอยมากับสายลม กลิ่นเดียวกับที่เอลิซาเบธเคยใช้ในคืนสุดท้ายของชีวิต นักสืบรุ่นเก่าคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ในวัยชรา เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นว่า บางคดีไม่ได้รอให้เราคลี่คลาย แต่รอให้เรายอมรับว่าความชั่วร้ายยังคงอยู่ในเงามืดของมนุษย์ทุกคน
และในแฟ้มเอกสารสุดท้ายของ เอฟ บี ไอ มีบันทึกไว้เพียงประโยคเดียว ที่ขีดเส้นใต้ไว้ชัดเจน Case remains open. The Black Dahlia still waits. คดียังเปิดอยู่ Black Dahlia ยังรออยู่ ผู้คนยังคงวางดอกดาเลียสีดำปลอม ไว้ตรงที่เคยพบศพของเธอทุกปี ในเดือนมกราคม แสงไฟถนนสะท้อนบนกลีบดอกสีดำสนิท เหมือนแววตาที่ไม่เคยหลับตาลงจริง ๆ เสียงหนึ่งดังแว่วในลม เบา รางเลือน แต่ชัดเจนพอจะได้ยินว่า ฉันแค่ยังรอให้ใคร เห็นฉันเป็นคน เรื่องราวของเอลิซาเบธชอร์ตจึงไม่ใช่เพียงคดีฆาตกรรม แต่เป็นเงาสะท้อนของความลุ่มหลง ความฝัน และด้านมืดของมนุษย์ที่ไม่มีใครหนีพ้น เพราะสุดท้ายแล้ว เธออาจยังคงยืนอยู่ในเงามืดของเมืองเทวดา มองดูพวกเราทุกคนอยู่เสมอ